เต็งหนึ่งเจอแชร์แมง เต็งหนึ่งครับไล่เดินต่อยใส่ครับแต่แชร์แมงครับยังไล่เตะอุ้ยแชร์แมงครับ จิ้มขวาดอกนี้ครับเป็นเย็บขวาเบาๆครับโดนปลายคางเต็งหนึ่งครับลงไปกองครับ นี่ครับมาทำจังหวะกันใหม่ครับ อุ้ยแชร์แมงครับ จิ้มขวาใส่เต็งหนึ่งครับเนี่ยครับดูครับจังหวะนี้ครับเนี่ยครับอัปเปอร์คัตครับ เต็งหนึ่งโดนไปสองนับแล้วนะครับล้มไม่ได้แล้วนะครับเนี่ยครับเป็นจังหวะแชร์แมงโดนซ้ายของทางด้านเต็งหนึ่งมั่งนะครับ ดูครับมีอาการกันครับ เต็งหนึ่งครับ เดินบู๊ไม่กลัวแพ้แล้วครับนี่ครับเดินใส่อย่างเดียวครับหนึ่งสองหนึ่งสองครับนี่ครับแชร์แมงสับศอกครับตีเข่าเข้าหน้าครับ ตีศอกแล้วก็แยบครับ ล่วงขามุมเลยครับหมดยกไปในยกแรก ยกถัดมาครับนี่ครับแชร์แมงก็ยังเดินบี้อยู่ครับแต่ว่าเต็งหนึ่งครับ เริ่มฟื้นครับเริ่มโต้หนักๆครับนี่ครับโอ้โห เจอดอกนี้เข้าไปครับต่อยแล้วหัวแกลงไปฟาดพื้นนะครับเนี่ยครับน็อกเลยครับ นี่ครับต่อยเต็มๆเลยครับแล้วหัวลงไปฟาดนะครับ ชนะน็อกไปนะครับเต็งหนึ่ง